ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เบื้องหลัง Knockout หมัดน็อกล็อกหัวใจ EP 7โอ้โหเป็นซีนแรกที่ได้ต่อยกับพี่แก๊ปหนักหน่วงแต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
พี่แก๊ปก็พี่แก๊ปเถอะ
เพราะว่าคุณทันเนี่ยผ่านหลายสังเวียนมาแล้ว
ใช่เราผ่านการต่อยกับพี่เอิร์ธมาแล้ว
เออ เออแค่นี้ก็เลยแบบจิบจิบ
ใช่จิบจิบแต่ก็ช้ำเต็มตัวเหมือนกันนะ
อืม เออ
<laughs> ก็เป็นซีนที่ทันเขาถูกวางยาครับ โด
โดยใครนะนิสัยไม่ดีเล
ย ใครนะ
ย
ใครนะไปเป็น
ใครนะเออ
ลูกน้องของเสี่ยเทพนะใครเอ่ย
คือ ทำกับพวกอุ๊ยอะไรวะ <laughs> เสียงนกจากไกลขนาดนั้น
<laughs> มีเสียงมาก็คือเป็นฝีมือของอิดนั่นเอง
ใช
ค่รับผมซึ่งรับบทโดยพี่แก๊ปนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
<laughs> เป็นอิดนะครับผมซึ่งรับบทโดยพี่ไกนะครับผม
เออ
เหมือนตอนที่ต่อยกับพี่แก๊ปอยู่ครับผม
อืม
ก็คือเริ่มสลึมสลือละไม่ไหวละ
ทันเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวล้ม
ตึ้ง
แล้วไม่ใช่แค่ตึ้งเดียวนะมันเป็นตึ้ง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 ในหัวทันก็คือแบบปึกปึกปึกล้มอยู่หลายรอบและล้มอยู่อย่างนั้นมันจะมีอยู่คัดหนึ่งที่เหมือนล้มลงไปอ่ะ
เออ อืม
แล้วหัวเหมือนมันลอยเลยอ่ะแบบ
อืม
ปึกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคอเคล็ดเลยอ่ะ
บึนไปเลยเหรอ
คัดนั้นคอเคล็ดอ่ะ เขาก็หามออกไปครับข้างสนาม
อืม ใช่พี่แพทย์สนามพี่แพทย์สนามมาช่วยคลีนที่อยู่หน้ามอนิเตอร์เห็นทันในหน้าจอคือแบบเฮ้ยทันไม่ไหวละทันแบบดูแบบ
คือมันลมแรงมากอ่ะ
คือล้มแล้วละ คีนก็เลยวิ่งออกจากห้องนั้นเพื่อไปช่วยทัน
ครับ
วิ่งแบบสุดสุดแรงเกิดเลย
นี่ครับเป็นไฟท์ที่สำคัญอีกไฟท์หนึ่ง ที่ น่าติดตามชมนะครับ
เป็นครั้งแรกของตัวละครอิดกับบุ้งที่ได้โชว์แบบทักษะ
อืม ใช่
ซึ่ง
ทักษะแม่ไม้มวยไทย
ใช่ซึ่งเอาจริงๆคือตัวของพี่แพรแกเคยแบบเหมือนเคยเรียนมวยมาก่อนดังนั้นแบบ
นั่นเอง อืม
วิธีออกหมัดอะไรต่างๆแกจะมีความท่าสวยมากซึ่งของจริงอ่ะแกกับคู่ชกของแกอะคือต่อยดีมากดูแล้วแบบเออเฮ้ยทำไมเหมือนต่อยจริงๆเลยซึ่ง
ใช่ อืม อ่าฮะ
บอกเลยว่าเป็นคู่ที่ต่อยกันโคตรมัน
มันแต่ว่าจะสู้คู่คุณได้ไง
เอ้ยมันเป็นยังไงบอกเข้าไปเฮีย
บอกเลยเกือบแพ้
อุ๊เออจริงไม่เถียง
เกือบแพ้นะฮะ
กับแพ้ครับถ้าไม่ได้กำลังใจจากเขา
จริงถ้าไม่มีผมนี่คือแพ้แล้วเนี่ยผมคือ
ใช่
ส่วนหนึ่งของชีวิตคุณแล้ว
เหมือนมาเตือนสติอิดเนาะเพราะแบบอิดมันมีความประหม่ามีความไม่มั่นใจแบบเต็มไปหมดเลยอย่างพอโดนไปปุ๊บอ้าวมันไม่เหมือนที่แบบเรา
อืม มึนซ้อมมา
มันไม่เหมือนที่เราซ้อมมานี่ว่าเราจะทำไงดีวะจนกระทั่งแบบได้คำพูดดีๆจากเขา
ครับผม
ในคุณพูดว่า
เฮียอิดนะ
ด้วยความที่ผมเป็นคนที่ชอบดูกีฬามวยอยู่แล้วพอมีโอกาสได้แบบมาถ่ายทำซีนนี้จริงๆก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันสนุกอย่างนี้วะ
อ่า อืม
ยิ่งคู่ชกเราเขาก็สนุกกับเรามันเหมือนแบบต่างคนต่างทำให้ซีนนี้แบบมันอยากทำออกมาให้ดีที่สุดอยากทำแบบให้สนุกที่สุดอะ
อืม
เราจะต้องเหยียบขาเขาแล้วเราก็จะต้องแทงเข่าเข้าหัว
อืม
ทีนี้ ขาเราก็ลื่นเข่าเขาก็ลื่น
อืม
ก็เลยแบบลื่นสุดท้ายก็เลยล้มทับกัน
ใช่
พี่เขาก็เจ็บเข่า เราก็มีศอกลงนิดนึง
อ่า
เอาจริงๆคือต้องชมสปิริตของพี่บุ๊กด้วยพ
อื
ี่
ม
บุ๊กแกเอ็นขาฉีกมาก่อน
ใช่
แต่แกก็บอกว่าอยากทำให้เต็มที่อยากทำให้แบบ
อ่าฮะ
ซีนนี้มันออกมาดีที่สุดต่อให้ตอนที่เราล้มไปแล้วอ่ะแกเจ็บเข่ามากเลยแต่แกก็บอกว่าถ่ายต่อให้เสร็จเถอะแบบอยากให้ซีนนี้ออกมาดีจริงๆ
ครับ อืม
ก็ต้องขอบคุณแกด้วยเพราะแบบซีนนี้ออกมาดีก็เพราะพี่บุ๊กเลย
ครับ ครับ
ก็เป็นความประทับใจอีกหนึ่ง mission ของตัวอิดที่แบบ
อืม
อิดทำอะไรสำเร็จสักอย่างแล้วว่ะที่แบบต่อยชนะก็เหมือน
เออ ทิ้ง ทิ้งบอมให้ผม
ผมทิ้งบอมไว้ให้คุณ
ทิ้งบอมให้ตัวมาวินคิดมาก
อิดหายก็ปล่อยมาวินรับจบ
พอตื่นขึ้นมาทันก็อยู่ที่โรงพยาบาลเลยครับซีนที่โรงพยาบาลก็จะหนักไปทางฝั่งของคีนเขาซะมากกว่า
อืม ใช่ เพราะว่าช่วงนั้นคิงก็ต้องดูแลทันเนาะแล้วก็จะมีคนมาเยี่ยมคุณทันอยู่เรื่อยๆ
ครับ
อย่างเช่น คุณภูวิทย์ตอนนั้นก็เป็น location ที่โรงพยาบาลก็เจอพี่ตั๊กครั้งแรกก็อย่างที่บอกไปว่าแบบตอนนั้นก็แบบยังมีความกังวลนู่นนี่นั่นที่เข้าร่วม
อืม
scene กับพี่ตั๊กบางครั้งมันก็มีติดๆขัดๆบ้างพี่ตั๊กก็ช่วยแนะนำเรื่องการหายใจการเดินหลังจากนั้นมันจะมีซีนอารมณ์ซีนใหญ่ ของคุณทันกับคุณประกรณ์
ทันเนี่ยเขาไม่ถูกกับประกรณ์อยู่แล้ว
อืม
สาเหตุที่
ทะเลาะกันไงทะเลาะกัน
ทะเลาะกันก็เพราะว่าประกรณ์เนี่ยคือพ่อแท้ๆของทันครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมมันต้องมีอะไรที่แบบ
มันบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้ว
มันต้องมีอะไรที่แบบเห็นไหมโคตรพีกอะ
คือเขาอะสอนให้ทันอะต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กๆละ
ภูมิหลัง อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกให้ทันอะเลิกต่อยมวย
อืม
แล้วเขาก็หายไปแล้วพอมาเจอเขาอีกรอบเราก็โกรธมากที่เขาทำแบบนั้นกับเราแล้วก็แม่
ซึ่งจังหวะนั้นก็คือคีนกับคุณภูวิทย์เข้ามาพอดี
ครับ
กำลังเถียงกันเลยเข้ามาปุ๊บได้จังหวะคือพูดเลยว่าแบบ
อืม
คุณประกรณ์คือพ่อของคุณ ซึ่งผมเองก็ช็อกเหมือนกัน
ช็อก
เพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะเข้าห้องไป ผมก็ได้ข่าวจาก J9 มาเหมือนกันว่า คุณประกรณ์คือคนที่ฆ่าพ่อของผม แล้วเปิดเข้าไปคุณพูดเลยว่าคุณประกรณ์คือพ่อของคุณ แล้วทีนี้คีนจะทำยังไงอะคีนก็
ใจสั่นละไม่ได้ละพี่หนึ่งเขาก็ส่งมาสายตามาก่อนพอสายตามาแล้วแบบอารมณ์มันมาละอะไรเงี้ยครับใช่ถ้าสมมุติว่ามีใครมาจี้จุดทันเนี่ยทันเขาจะ สวมวิญญาณของแบบคนพูดเยอะแล้วก็คำพูดทุกคำที่ออกมาโคตรเจ็บ
เจ็บใช่ไหม
เจ็บแบบเจ็บมากอ่ะ ขนาดกันเองอ่ะแบบว่าขนาดเป็นคนแบบหัวไวระดับหนึ่งนะแบบยังรู้สึกว่าคำพูดทันมันทำไมมันดูแบบทำให้คนอื่นมันเจ็บช้ำน้ำใจได้ขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แปลกใจถ้าสมมติว่าทันเขาแบบไปมีปากเสียงอะไรกับคีนอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้คีนเขาแบบเสียใจอะไรเงี้ย
เข้าใจคินเข้าใจ
ทุกคนเสร็จแล้วครับ หลับสบายมาก เป็นซีนที่ดีที่สุด
เพราะว่าเป็นห่วงทันมากเลย
เป็นเบอร์ใครไปบ้างแล้วงงไปหมดละอันนี้ผู้วิทย์ใช่ไหม
ผมเป็นคนควบคุมทุกอย่าง ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมหมดแล้ว ผมนี่แหละเหนือที่สุดในน็อกเอาท์
เอาดิพี่บุ้งโอ้โหพี่บุ้งผมกดพี่ไปเยอะนะใส่ไปหลายหมื่นนะพี่โอ้โหพี่บุ้ง พี่บุ้งอย่าแพ้นะ
เนี่ยฉีดที่มัน
ฉีดน้ำมัน
ขี้ร้อนไง
เจอหมัดซ้ายโดเรมอน
หมัดขวาโดเรมอน
หมัดขวาโดเรมอนหมัดเขี้ยวเล็บหมัดเขี้ยวเล็บ
พร้อมค่ะ
ไฟแรกไฟแรก
ไฟแรกของชีวิต
สวัสดีครับ
ครับ
ปิดตัวภูวิทย์ฮะปิดตัวสสภูวิทย์นะครับผม
เตียงนุ่มมากเลยพี่นะคะ
ห้องกันเตียงนุ่มกว่านี้เยอะเลยนะ
ซึ่งการนอนเสื่อ นอนเสื่อจบ